สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูยีนอีกเช่นเคยในวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่หน่วยที่สามอยู่ค่ะ ในเรื่องของเลขยกกำลัง เราลองมาทบทวนความรู้ในสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของความหมายของเลขยกกำลังค่ะ A ยกกำลัง n คือการที่ a คูณกันซ้ำๆกัน n ตัว เรียก a ยกกำลัง n ว่าเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานและมี n เป็นเลขชี้กำลัง ตัวอย่างนะคะ สองยกกำลังสี่คือสองคูณกันสี่ตัว ลบสามทั้งหมดยกกำลังสามคือลบสามคูณกันสามตัว เศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองคือเศษหนึ่งส่วนสี่คูณกันสองตัว ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องการหาค่าของเลขยกกำลัง และการเขียนจำนวนใดๆในรูปเลขยกกำลังค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือเรื่องการหาค่าของเลขยกกำลัง การหาค่าของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สี่ยกกำลังสามคือสี่คูณกันสามตัว สี่คูณสี่ได้สิบหก สิบหกคูณสี่ได้ ใช่ค่ะ ได้หกสิบสี่ค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ สิบเอ็ดยกกำลังสองคือสิบเอ็ดคูณกันสองตัว สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็น เก่งมากค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ห้ายกกำลังสามคือห้าคูณกันสามตัว ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ สองยกกำลังสี่คือสองคูณกันสี่ตัว สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสองได้ ใช่ค่ะ แปดคูณสองได้สิบหกค่ะ แสดงว่าสองยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับสิบหก พอทำกันได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คือการหาค่าของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวอย่างที่ห้าค่ะ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามคือลบสองคูณกันสามตัว ลบสองคูณลบสองได้ สี่ค่ะ สี่คูณลบสองได้ ใช่ค่ะ ได้ลบแปดค่ะ จากการที่เราเรียนเรื่องของจำนวนมาแล้วนะคะ ตัวอย่างที่หกค่ะ ลบสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสองคือลบสิบเอ็ดคูณกันสองตัว ลบสิบเอ็ดคูณลบสิบเอ็ดได้ ใช่ค่ะ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่จะมีคำตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ แต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่จะมีคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ตัวอย่างที่เจ็ดค่ะ ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองคือลบสี่คูณกันสองตัว เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่แสดงว่าคำตอบเป็นจำนวนเต็ม ใช่ค่ะ เต็มบวกค่ะ ได้สิบหกค่ะ ตัวอย่างที่แปดค่ะ ลบสามทั้งหมดยกกำลังสามคือลบสามคูณกันสามตัว ลบสามคูณลบสามได้เก้าค่ะ เก้าคูณลบสามได้ เก่งมากค่ะ ได้ลบยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการหาค่าของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเศษส่วนหรือทศนิยม ตัวอย่างที่เก้าค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสามคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกันสามตัว ได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ ตัวอย่างที่สิบค่ะ ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสองคือ ศูนย์จุดสาม คูณกันสองตัว ใช่ค่ะ ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ คือการเขียนจำนวนใดๆในรูปเลขยกกำลังค่ะ การเขียนจำนวนใดๆในรูปเลขยกกำลัง จงเขียน สิบหก ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่ง สิบหก สามารถแบ่งออกเป็น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง หรือ สอง ยกกำลังสี่นั่นเองค่ะ เลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ หรือ สิบหก คือ สี่ คูณ สี่ ค่ะ สี่ คูณ สี่ ก็คือ สี่ ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ หรือ สิบหก คือ ลบสอง คูณลบสอง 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 หรือลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ค่ะ หรือ สิบหก คือ ลบสี่ คูณลบสี่ หรือลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ต่อไปจงเขียน หกร้อยยี่สิบห้า ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่ง หกร้อยยี่สิบห้า คือ ห้า คูณกัน สี่ ตัว หรือ ห้า ยกกำลังสี่ นั่นเองค่ะ หรือ หกร้อยยี่สิบห้า คือ ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า คือ ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งนะคะ หรือ หกร้อยยี่สิบห้า คือ ลบห้า คูณลบห้า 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 คือ ลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสี่ นั่นเองค่ะ หรือ หกร้อยยี่สิบห้า คือ ลบยี่สิบห้า คูณลบยี่สิบห้า คือ ลบยี่สิบห้า ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ วันนี้ครูต้องขอขอบคุณนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจฟังเรื่องที่ครูสอนในวันนี้ และอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะนำความรู้ในวันนี้ไปทำใบงานของครูยีนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ